แป๊บนึงนะคะ
แดงแดง ที่ลาว
อันนี้เหรอคะ อันนี้เป็นสมปักปูม แล้วก็มีรุ่นนี้ แล้วก็อันนี้เป็นพระตะบอง อันนี้เป็นอุบลราชธานี อันนี้เป็นเอ่อ กองหลวงเชียงรายนะคะ ตัวนี้นะ อันนี้ก็สิ้นอุบล แต่ตัวนี้เป็นของโบราณนะคะ ของเก่า นอกนั้นก็เป็นมัดหมี่ทั่วไป ไม่แน่ใจว่าเป็นผืนไหน อันนี้แพรวากาฬสินธุ์รุ่นพรีเมียม แล้วก็มีรุ่นนี้ ผ้าโบราณนะคะ ลาวครั่ง หรือว่าตีนจกตัวนี้คะ จกตัวนี้หรือเปล่า ไม่แน่ใจ ผ้าเยอะมากเลย นี่ก็แดง นี่ก็แดงออกชมพู ผ้าโบราณ ส่วนใหญ่เป็นผ้าโบราณนะคะ เป็นของเก่า